สพฐ.ลงนามความตกลงด้านการศึกษากับมหาวิทยาลัยแมสซีย์ประเทศนิวซีแลนด์ยกระดับความร่วมมือรอบด้าน วันที่ 17 เมษายน 2567 นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และนายคริสโตเฟอร์ ลักซอน นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์เป็นสักขีพยานในพิธีลงนามความตกลงด้านการศึกษาโดยมีว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานลงนามความตกลงด้านการศึกษาระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประเทศไทยและมหาวิทยาลัยแมสซีย์ประเทศนิวซีแลนด์นายกรัฐมนตรีรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ให้การต้อนรับนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์และคณะในโอกาสซึ่งถือเป็นการเยือนไทยของนายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ในรอบ 11 ปีโดยทั้งสองฝ่ายได้หารือความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์และครอบคลุมสำหรับการส่งเสริมสัมพันธ์ในระดับประชาชนมีคนไทยอยู่ในนิวซีแลนด์ประมาณ 13,000 คนและยังเป็นจุดหมายปลายทางด้านการศึกษายอดนิยมของนักเรียนไทยจึงเห็นพ้องที่จะกระชับความร่วมมือด้านการศึกษาและวัฒนธรรมให้ใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นในตอนท้ายนายกรัฐมนตรีเชื่อมั่นว่าการเยือนในครั้งนี้เป็นจุดเริ่มต้นยุคใหม่ของความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดขึ้นระหว่างประเทศไทยกับนิวซีแลนด์มั่นใจว่าความร่วมมือในทวีภาคีและความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนของทั้งสองประเทศจะเสริมสร้างมิตรภาพและความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันในอีกหลายทศวรรษข้างหน้า